แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
โอ้พี่วันไอติมรสใหม่น่ากินมากเลย
ใช่รสสไปเดอร์แมน
น่ากินมากเลยเนาะพี่วัน
รีบกินก่อนดีกว่าก่อนจะละลาย โอ้ วิเอามานี่เลยเอามานี่เลย ไอติมอย่างเงี้ยมันเหมาะกับผู้ชายมันไม่เหมาะกับผู้หญิงเหมือนเธอหรอกเออเอาไอติมเรามานะ
เอาไอติมเรามา
ไม่ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้
ไปซื้อเองสิเอามานะ
ไม่ให้เอามา
ไม่ให้ไม่ให้
ก็ไปขอตังค์แม่ซื้อสิ
ไม่ให้หรอกแม่
เพียง โอ้ยรับรู้ได้ถึงพลังธรรมชาติ โอ้ กลิ่นอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหนั่นมันขี้ นั่นมันขี้ธรรมดานี่นั่นมันขี้หมายักษ์นี่โอ้ย ไปสูดอากาศที่อื่นดีกว่า อุ้ย อันนั้นมันไอ้หนุ่มที่มันทำพิธีกับเราเนี่ย โอ้ยต้องไปหาซะหน่อย เฮ้ยไอ้หนุ่มทำอะไรอ่ะ
กินไอติมไหมหมอไม่ได้ซักผ้าซะหน่อย
โอ้แล้วไอติมเนี่ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
ผมไปขโมยมาไงครับ
เฮ้ยขโมยไอติมนี่ตำรวจจับติดคุกหัวโตนะเนี่ย
ผมไม่ได้ขโมยจากร้านผมขโมยจากเพื่อน
เออเป็นความคิดที่ดีนี่เออตำรวจจะได้ไม่จับ เออว่าแต่ครั้งที่แล้วอ่ะหมออ่ะทำหน้าดากทองที่ก้นครั้งเนี้ยทำด้านหน้าไหมสาวจะได้รักจะได้หลงไง
ข้างหน้า เฮ้ยหมอนั่นหน้าไม่ดีมั่ง
โอ้โหหมอหมายถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงท้องนี่
อ๋อโอเคครับน่าสนใจ
เออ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 งั้นก็ไปทำพิธีเลยไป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  ไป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 โอ้ย เอาเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยผมปวดท้องครับ
เอาเห็นไหมน่ะ ไปขโมยของเข้ามากินน่ะเขาโดนเขาทำของใส่แล้วมั้ง
ไม่ใช่อย่างนั้นครับผมปวดฉี่ปวดฉี่ไม่ไหวแล้ว
เอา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  เอาไปซะแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว อ่าลงสบายรูดซิปดีกว่า โอ้ย
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวหิวหวีไปหิวหวีมา กล้วยนี่น่ากินจริงๆเลยเฮ้ยทำอะไรอ่ะมันสีมันถลอกที่สุดเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยหมอกล้วยทำอะไร
ายวาย
โห
วาย
รอบแล้วก็ที่ด้านหลังรอบนี้มาด้านหน้าโอ้โหแล้วโอ้ยคนผีทะเลดูสิหน้ายังเปียกอยู่เลยอะ ทำไมทำอย่างนี้อะคะ
เปล่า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 
โอ้โห ไม่ต้องพูดไม่ต้องปกป้องกันเลยนะคะ
เปล่า เออเออเออ ไม่
โอ้ไม่คิดว่าหมอกล้วยสเปคจะเปลี่ยนขนาดนี้อะไปชอบผู้ชายไม่พอนี่มันเด็กเลยนะคะหมอ
โอ้โห เปล่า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 คือคือคือ
ไม่ต้องพูดคนผีทะเลหุบปากไปเลยนะคะ แพตตี้จะไม่ทนโกรธร้อยปีจะมาดีร้อยชาติเนี่ยมีไม่ทนอีกต่อไปแล้วค่ะผู้ชายอย่างเนี้ย
คือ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 
ไม่ต้องพูดค่ะเรียกโกรธด้วยนะคะ นี่
โอ้
นี่แพตตี้ฉันว่าเรามาทำเมนูนี้ดีกว่าไหนๆเธอก็ได้กล้วยมาแล้วนี่
เมนูอะไรอีกอะกุ๊กกุ๊ก
นี่เมนูกล้วยเคลือบช็อกโกแลต
เฮ้ยฉันไม่อยากได้ยินคำว่ากล้วยอะ
พูดแล้ว
หงุดหงิดอะกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยเธอก็ช่วยฉันทำถ้ากินกล้วยเขาว่าจะหลั่งสารเอนโดรฟินทำให้เรามีความสุขจ้า
โอ้ยอย่าพูดกล้วยได้ไหมพูด banana แทนได้ปะ
อ่ะอ่ะ banana เคลือบช็อกโกแลต
อ๋อ
โอเคมาเธอช่วยแกะกล้วยหน่อย ฉันจะเสียบไม้ โอ้โหเธอรุนแรงมากเลยอะกล้วยบอบช้ำหมดแล้วมั้ง
เห็นแล้วหงุดหงิดอะกุ๊กกุ๊ก
นี่แล้วเราก็แกะกล้วยแบบนี้เออ banana
บานาน่าอย่าพูดถึงกล้วย
แกะ banana แบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้อ่าแล้วก็เอาช็อกโกแลตเคลือบ ใส่กล้วยไปในช็อกโกแลตแบบนี้เลยเธออ่าวางบนจานเลยจ้า
อ่า
นี่แล้วก็ที่เด็ดสุดนะเราใส่นี่เพื่อความสวยงามท็อปปิ้ง นี่เรียบร้อยแล้วน่ากินไหม
อุ้ยน่ากินแต่ถ้ามันไม่ใช่กล้วยอะนะ
หืมอ่ะ เรามาลองชิมกัน หนึ่งสองสาม
อื
อืมอร่อย
ม
เฮ้ยเฮ้ย หมอกล้วยมา
อุ้ย คนมาคุยดีแต่กูไม่อยากคุยด้วย
คือ เด็กผมต้องมาคุยกับคุณเรื่องเด็กนะครับ
เดี๋ยวแพตตี้เธอไปพากีสถานเหรอ
โอ้ยไม่ใช่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ยงอนผู้แบบใด
หงุดหงิดอ่ะ
โอ้ยเธอหมอกล้วยฟังหมอกล้วยก่อนเขาอะมีเรื่องจะมาอธิบาย
โอ้ยไม่อยากฟังคนแบบนี้อ่ะ
เออเออหมอกล้วยลองอธิบายมาให้กุ๊กกุ๊กกับแพตตี้ฟังสิคะว่าทำอะไรแพตตี้เล่าให้ฟังว่าคุณน่ะแบบกุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊กกับน้องเขาอะค่ะ
ใช่กุ๊กกุ๊กโอ้ย
ผมขอพูดคำนึงจริงๆแล้วมันคือซิปหนีบกล้วย
ฮะ สิบเอ็ดกล้วย เป็นไรไหมคะเจ็บตรงไหนคะไหนคะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ
ไม่ไม่ ไม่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 ใช่หมายถึงซิปหนีบปิกาจูของน้อง
<gasps> หนีปิกาจู ทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะคะหนีปิกาจูก็เข้าใจแล้วอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันตรายมากเลยโอ๊ยงั้นให้น้องเข้ามานั่งพักก่อนเอาไป
โอ้เอาไปพักเลยกุ๊กกุ๊ก
สองคนจะไปสวีทเลยก็ไป
โอ้ยบอกกล้วยค่ะแพตตี้ขอโทษนะคะที่ทำอย่างนั้นนะคะไม่เป็นไรนะคะอ่ะกินกล้วยเถอะค่ะอ้าวกินเข้าไปสิคะ
โอ้ยน่าสงสารมากเลยอะโอ้ยเนี่ยเห็นไหมเป็นเด็กผู้ชายอะเราอะต้องระวังนะในการที่จะขับถ่ายเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะที่ใส่กางเกงมีซิปเนี่ยอันตรายมากเลยโอ้ยโอ้ยงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราอะจะเอากล้วยให้กินค่ะจะได้มีความสุขแพตตี้ขอกล้วยเมนูกล้วยหนึ่งอัน
นี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋ออ่าให้น้องกินจะได้มีความสุขอ่าเดี๋ยวกินเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเฮ้ย
เพชรอยู่ไหน
เดี๋ยวนะมีคนมีคนมีคนมาหาเหรอ
นั่นไงไอ้เพชร
เฮ้ยใครมา
ตายแน่
ตายตายอะไรตายเฮ้ยจะมาตัดอะไรอ่ะเฮ้ยระวังเฮ้ยหยุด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 ค่ะอย่าทำอะไรกันรุนแรงเลยนะถึงขนาดจะตัดตอนกันเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะแม่เพชรชวนไปตัดหญ้า
เออ ตัดหญ้า โอ้ยเมื่อกี้งี้งี้งี้เราก็นึกว่าจะมาตัดตอนน้องเฮ้ยเอาเหรอคะไม่ใช่เหรอ เออเออนี่ก็แพตตี้ขอก็ ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้เอาเอาไปตัดหญ้าเดี๋ยวก็ชวนไปค่ะไปไปไปทางนู้นดีกว่าตรงนี้ทะลึ่งอะ
The next day.
แพตตี้
โอ้ยวันนี้จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
ฉันน่ะอยากจะรู้ว่าไอ้เต้าฟันเยอะกับไอ้เต้าหัวเถิงเนี่ยมันมีอะไรดีเด็กๆถึงอยากได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะสิ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กอย่าไปพูดอย่างนั้นนะเด็กๆได้ยินนะมันจะมาฉีกอกเธอตายเหรอคะเลยนะ
อ๋อจริงเหรออุ้ยลัทธิบูชาลาบูบูเหรอ
ใช่ อ๋อ มันออกจะน่ารักจะตายกุ๊กกุ๊ก
ก็มันก็น่ารักอะนะแต่เธออยากรู้ไหมล่ะว่าข้างในมันมีอะไรถึงทำให้เด็กๆทั่วโลกอะชอบ
อุ๊ย ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะแต่พอเธอพูดปุ๊บก็อยากรู้เลยอะกุ๊กกุ๊ก
งั้นเราอะมาชำแหละลาบูบูกันเถอะ
อุ้ยกุ๊กกุ๊กแต่เดี๋ยวก่อนมันแพงไม่ใช่หรอ
ความลับของสวงสวรรค์ไม่ใช่ของฉันจ้า
เอ้าไม่ใช่ของเธอเองก็จัดเลย
โอเค ไปอ่ะอันดับแรก
อ่า
ถอดหมวก ต่อไปก็ปลดเสื้อเขา
เอาอื
อืม
ม
นี่โป๊ไปชีเปลือยไปเลย
อุ้ยอนาจารไปเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
เอา
อ่าถอดเสื้อ
อ่าถอดเสื้อ
ถอดเสื้อกันเลยอื
น
มี่นี่ พร้อม อ่ะเรามาเตรียมพร้อมกับการชำแหละเขากัน
นะเอาเลยกุ๊กกุ๊ก
ชำแหละลาบูบูเริ่ม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนกุ๊กกุ๊กฉันว่าไม่เอาดีกว่า
ทำไมอะ
อุ้ยราคามันตั้งสูงว่าเธอชำแหละอย่างนั้นนะมันขาดสะบั้นกันพอดีไม่สวยอะ
เอ้าแล้วจะไม่ใช้กรรไกรชำแหละแล้วจะใช้อะไรล่ะ
มันเล็กไปอันเนี้ย
หรอ
ใช่ตัดทีเดียวมันไม่ขาดเราต้องตัดสวยๆแบบจุบเดียวขาดเลยกุ๊กกุ๊ก
โอ้จริงเหรอแล้วเธอจะไปเอาอะไรอะ
ใช่ เดี๋ยวเธอรอฉันตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันมา
เอา โอเคอุ้ยเร็วๆนะ ตัดไม่ได้หรอก
A few moments later.
ฉันอยากเตะบอลจังเลย เห็นรุ่นพี่ที่ฉันชอบอะเตะบอลวิพูดละเขิน
เฮ้ยหาเพื่อนเล่นแบดดีกว่าเฮ้ยนั่นมันนาลีนนี่ เฮ้ยนาลีนเล่นแบดกับเราหน่อยสิ
ไม่อะฉันจะเล่นบอล
เฮ้ยผู้หญิงเล่นบอลอ่ะเป็นทอมเหรอไอ้นาลีนเป็นทอมไอ้นาลีนเป็นทอม <laughs>
แกว่าใครเป็นทอมยะ ไอเพชรปากเสีย
A few moments later.
บอกยายกุ๊กกุ๊กไปแบบนั้นแล้วอะแต่ว่า จะเอาอะไรไปให้เนี่ยอันใหญ่ๆคมๆเนี่ย อุ้ย ยายมาเรียทำอะไรอะอุ้ยรับบทเป็นคนสวนละหนึ่ง อุ้ย อุ้ยนั่นมันอุปกรณ์ที่ต้องการไงใหญ่ๆคมๆตัดฉับเดียวขาด
ตัดให้หมดเลยพวกต้นไม้รกๆเนี่ยเกิดมาทำไม
แต่ถ้าไปขอยายมาเรียตรงๆมัน ต้องไม่ให้แน่เลยอ่ะเผลอๆเอากรรไกรมาขู่ฉันอีกเนี่ยทำไงดีเนี่ย อุ้ย คิดออกละ
นี่อะไรเนี่ยนี่ออก
ยายมาเรีย
ฮะ
ปีศาจ ว้ายเสร็จฉันล่ะอุ้ยอะไรอะแค่นี้ก็กลัวแล้วเหรอ นี่ไง
โอ้ยแพตตี้มาแล้วยังฉันตัดผมลาบูบูไปหลายเซนแล้วนะเนี่ย
กุ๊กกุ๊กฉันมาแล้ว
เฮ้ย
นี่เลยนี่
ว้า ว โอ้โห จะใช้กรรไกรนี่ตัดลาบูบูเลยเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊กฉับเดียวขาดแน่นอน
เลิศมาก
เอาเลย
ฉับเดียว
ฉับเดียวเลยกุ๊กกุ๊กเอานะ
โอ้ยจะลากข้ามาทำไมเนี่ยข้าเจ็บ โอ้ย
เจ็บอะไรเป็นผู้หญิงไปได้
โอ้ยแกไม่โดนบอลอัดที่ปอดแกไม่รู้หรอก โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวข้าจะทำให้หายเจ็บเองดูนั่น เห็นไหมพี่เขาเอาอะเอาลาบูบูมาเล่น
แล้วจะทำไงอ่ะเพื่อน
ก็เราเว้ยจะไปขโมยไงรอจังหวะก่อนทำตามข้านะ
โอ้ยหายเจ็บเลยเพื่อนน่าสนุกอ่ะฮ่า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มันระเบิด
เฮ้ยพี่เขาไปแล้วลุยเลย
เฮ้ย เอ้าแล้วเมื่อกี้ ใครแกล้งเราอะแล้วลาบูบูหายไปไหนอะ
เฮ้ยก็เมื่อกี้เธอจะตัดอยู่ไม่ใช่เหรอกูกูมาอยู่ตรงหน้าเธอเธอไว้ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ reverse ภาพแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย
มันทำไม
น้องเด็กผู้ชายสองคนมาขโมยลาบูบูเราไป
โห อย่างเงี้ยไม่ได้การแล้วกุ๊กกุ๊กเด็กนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยฉันจะจัดการเอง
จัดการ
ใช่
ยังไง
เดี๋ยวเธอคอยจับตาดูให้ดีเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ่ะ
ใครขโมยลาบูบูอย่างเงี้ยต้องโดน หนีไปไหนเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ อุ๊ยพี่หมี พี่หมีคะช่วยด้วยค่ะเด็กคนนั้นน่ะมันนิสัยไม่ดีจัดการเลยค่ะ